Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับมาวันนี้เกมเปิดไวนะครับผมเนาะแป๊บเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ก็ในเมื่อเกมเปิดไวมันก็คงไม่มีอะไรแบบมาอัปเดตให้เราเยอะมากมายนะครับผมแพ็คเมาส์ดีนี่แพ็คตุลามนี้นะครับก็ยังคงเป็นแพ็คพระเอกนะครับอยู่จนถึงวันจันทร์นะครับเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยมีแพ็คใหม่มารู้สึกว่าจะเป็น Spanish League Guardian นะครับมีเดวิดเบคแฮมริวัลโดแล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวเรามารีวิวเรามาส่องแพ็ควันจันทร์กันคลิปอื่นแล้วกันนะครับเนาะคลิปนี้มาดูวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมปาบเข้าไปปาบเข้าไปนี่ มาถึงก็นี้เลยครับผม Guess the Winner Campaign นะครับผมเอาดิให้ทายผลผู้ชนะครับผมระหว่างแมนเชสเตอร์โดนไปเอ้ยแมนเชสเตอร์ <laughs> จะเล่นมุกวันแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ดนะ <laughs> ใจเย็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับอาร์เซนอลเจอกันวันไหนนะวันอาทิตย์ที่เก้านี้นะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมแมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับผมแต่แมนยูคืนนี้เจอกับเรอัลโซเซดัดก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะก็เราต้องอ่านดูดีๆนะคือครั้งก่อนน่ะไอตัวแคมเปญเวลามาให้โหวตอ่ะมาให้โหวตอ่ะครับผมมันมันจะแจกแบบสุ่มแจกทองนะบางคนได้ สองพัน ทองเมื่อก่อนจำได้ปะได้แบบงงๆเลยนะครับผมก็มาจากกิจกรรมพวกโหวตนี่แหละแต่ว่ารอบนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะรอบนี้ของรางวัลไม่น่าจะมีทองนะครับผมเข้าไปอ่านดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็จะมาบอกแล้วกันเพื่อไม่ให้พลาดแล้วกันนะฮะสำหรับกิจกรรมดีๆนะครับกิจกรรมรอบนี้นะครับผมสำหรับทายผลผู้ชนะเนี่ยก็เป็นรางวัลโคตรล้ำค่าเลยนะครับทุกคนนะคุณก็จะได้การ์ดไฮไลท์ Partner Club นะครับผมแบบ Select นะก็คือเลือกได้เลยนะครับไม่ต้องไปสุ่มนะฮะเขาบอกว่าให้ทายผลผู้ชนะระหว่างสุดสัปดาห์นี้นะครับระหว่างแมนยูกับอาร์เซนอลเนี่ยคุณก็จะได้รับการ์ดไฮไลท์หนึ่งชิ้นนะครับเป็นแบบ selection contract ก็คือเลือกได้เลยนะครับแค่แค่เราร่วมทายผลโหวตแค่เรามาโหวตเนี่ยเราก็จะได้ไปเลยหนึ่งชิ้นนะครับแต่สำหรับใครที่ทายผลถูกต้องนะครับรับเพิ่มเติมอีกสองชิ้นนะครับผมในอนาคตนะก็ต้องรอให้ผลแข่งจบก่อนนะก็น่าจะได้วันพฤหัสหน้านะครับไม่ได้บอกวันที่ไว้แต่ก็แข่งพฤแข่งอาทิตย์นี้ก็น่าจะให้วันพฤหัสหน้านะก็ถ้าถ้าใครถูกใครทายผลถูกนะครับคุณก็จะได้เพิ่มเติมอีกสองชิ้นไปเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมของเรานะครับผมระยะเวลากิจกรรมก็ก่อนวันเตะนะคือสามารถถ้าเป็นอันนี้อันนี้น่าจะเป็นเวลาไทยนะครับผมเก้าโมงเอ้ยวันที่เก้านะครับผมก่อนสี่ทุ่มบอลเตะจริงเนี่ยประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาไทยนะก็สามารถโหวตได้นะครับก่อนที่บอลเตะนะคุณก็โหวตได้เลยวันนี้ก็ได้นะครับเนาะมันก็ไม่มีผลอะไรหรอกนะครับคือคุณจะจริงจังชีวิตจริงจัง gaming คุณก็ไปดู line up ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมอะไรก็ว่ากันไปต่างๆนานานะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากโหวตเลยก็โหวตได้เลยนะวันนี้นะครับแต่ก่อนก่อนสี่ทุ่มวันอาทิตย์นะครับผมก็ถ้าโหวตปุ๊บได้เลยหนึ่งชิ้นนะครับผมอ่าผมโหวตเลยแล้วกันนะฮะแต่ ถ้าเกิดคุณโหวตถูกนะครับทายผลถูกนะครับคุณก็จะได้เพิ่มเติมอีกสองชิ้นอย่าลืมนะฮะแมนยูชนะอาร์เซนอลชนะหรือว่าเสมอกันเออเราจะเอาทีมรักอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เพิ่มอีกสองชิ้นนะฮะเอ๊ะผมจะโหวตใครดีวะเมื่อกี้ผมโหวตไปแล้วอีกไอดีนึงนะฮะโหวตแมนยูไปลืมอ่านรายละเอียดนะครับ <laughs> ว่าถ้าเกิดโหวตถูกนะครับทำนายถูกเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีกสองชิ้นไงไม่งั้นเนี่ยก็ต้องคิดหนักเลยนะครับอาร์เซนอลไปแหละนะผมว่าอาร์เซนอลแหละมั้ง <laughs> ถ้าอยากได้สองชิ้นน่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือเสมอกันดีวะเฮ้ยอย่าดูถูกนะเว้ยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเผื่อบางทีแบบว่าอโมริมจะแปลงร่างนะเว้ยเออแล้วที่สำคัญเนี่ยคือผมเข้า ไอ ดี นี้มาเนี่ยผมจะบอกว่าเป็น ไอ ดี เอ่อเส้นทางการเดินทางของเกลือแมนยูนะเป็น ไอ ดี full แมนยูอ่ะนะครับถ้าเกิดมีโอกาสที่จะได้อีกสองชิ้นเพิ่มผมก็ขอเลือกอาร์เซนอลแล้วกันนะครับ <laughs> ทรยศต่อพรรค <laughs> อ้าวขอโหวตอาร์เซนอลแล้วกันนะครับเผื่อลุ้นได้อีกสองชิ้นนะ <laughs> เพื่อจะได้มาเติมเต็ม full team แมนยูไงเออเราทำเพื่อทีมนะเนี่ยอ่าได้เลยหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวส่วนอีกสองชิ้นนะไปรออีกทีนึงนะครับว่าถ้าเราทายถูกนะครับเราก็จะได้เพิ่มอีกสองชิ้นนั่นเองนะครับผมอ่าขออนุญาตกดรับเลยแล้วกันนะครับผมนี่กดรับพร้อมทองไปเลยปั๊บอ่าโอเคฮะแล้วก็มันสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะอยากได้ใครนะมันไม่ใช่แบบสุ่มนะครับมันเป็นแบบเลือกนะครับนี่มีแพ็คใหม่มาด้วยเดี๋ยวเราพูดถึงแพ็คใหม่กันด้วยนะครับนี่มันจะเป็นแพ็คนี้นะครับ selection contract นะครับนักเตะในนี้มันจะมีอาร์เซนอลสามคนนะครับแมนยูสามคนนะฮะหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ่อทายถูกนะครับเดี๋ยวถ้าคาดการณ์ไม่ผิดก็คือเดี๋ยววันพฤหัสหน้าก็จะได้อีกสองชิ้นนะครับก็รวมเป็นสามชิ้นนะฮะวันนี้ได้ถ้าโหวตปุ๊บเนี่ยคุณได้เลยหนึ่งชิ้นนะครับผมก็ขออนุญาตเลือกเป็นใครดีวะโอนาน่าดีวะ <laughs> เอาโอนาน่าดีวะใส่คอนเทนต์เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทีมแป๊บหนึ่งนะมีมัสอุยด้วยนะครับ ทำ full team แมนยูไว้นะครับเนี่ยเปิบเออมัสอุยยังไม่มีเออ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 มัสลาวีมัสลาอุยยังไม่มีนะครับเออมีแล้วนี่หว่ามีการ์ดนี้นะฮะการ์ดที่ใส่ full team ไว้เอาไงดีวะโอนาน่าการ์ดเขียวผมใจมันรักอะนะเอาไว้เป็นอนุสรณ์แล้วกันนะครับผมคนมันรักใจมันรักอะโอโอนาน่าขออนุญาตเอาโอนาน่า <laughs> ขออนุญาตเอาโอนาน่าแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> อ้าวโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเล่นดีเล่นแย่อะไรก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าส่วนที่เหลืออีกสองชิ้นนะครับก็มีโอกาสเดี๋ยวรออีกทีนึงนะครับขออนุญาตใส่ทีมนิดนึงนะปึ๊บเอามาแทนการ์ดเขียวการ์ดเขียวสี่สิบเจ็ดเอ้ยเก้าสิบเจ็ดอันนี้น่าจะอันนี้น่าจะมากกว่าเปล่าวะเปิบเปิบมาเข้าไป เก้าสิบห้าเองเหรอพี่เฮ้ยเก้าสิบห้าเองเหรอไม่น่าเลยตูเฮ้ยใส่เวลยังอ่ะอ๋อยังเฮ้ยใส่แล้วใส่แล้วโอ้เก้าสิบห้า เอ้ยเมื่อกี้เก้าสิบเจ็ดการเขียวเก้าสิบโอ้โหฟอร์ม E ด้วย แดงแป๊ดเลย คิดผิดคิดถูกกันเนี่ย โอ้ เอามาเพื่ออะไรวะเนี่ยโอ้ลุงนี้เอามาสวีดีกว่าเนาะเออไม่เป็นไรช่างมันเลือกไปแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับบางคนรำคาญแล้วนะครับนี่มีแคมเปญอันนี้ด้วยนะครับ voting อีกโหวตหนึ่งนะครับผม first half of season voting campaign นะครับผมของไทยลีกเอาดี อีเวนต์ไทยลีกก็มีนะเว้ยนี่โหวตเหมือนกันครับอันนี้โหวตอะไรเอ่ยโอ้โหโหวตแล้วได้ไอเทมเพิ่มตำแหน่งนะครับโหวตว่าอะไรอ่ะโอ้โหวตนักเตะโหวตนักเตะโหวตนักเตะรู้สึกว่าจะเป็นโหวตนักเตะต่างชาตินะครับผมอ่าโหวตนักเตะใครดีว่าไม่ใช่นักเตะต่างชาติมีนักเตะไทยด้วยเอาธีรทรแล้วกันนะขออนุญาตโหวตธีรทรแล้วกันนะครับนี่ก็ได้เอ่อไอเทมเพิ่มตำแหน่งไปหนึ่งชิ้นนะฮะมีรางวัลใหญ่ป่าวะเหมือนจะไม่มีรางวัลใหญ่อะไรเป็น Team of the Week นะครับสิบเอ็ดนักเตะ Team of the Week นะก็ให้เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเว้ยที่พี่โคให้ความสำคัญกับอีเวนต์ไทยลีกอ่ะดีไม่ดีเนี่ยใครที่เป็น ไอ ดี ไทยนะอาจจะมีแคมเปญมีอีเวนต์มาให้เราได้เก็บเอ่อของรางวัลเพิ่มหรือเก็บเตะเพิ่มนะครับนี่อันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับอ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมี Show Time นะครับเออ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 เอ้ยคิดดูดีๆครับผมให้เราโหวตนักเตะที่ชื่นชอบสิบเอ็ดตัว Team of the Week Winner เนี่ยก็คือครึ่งแรกของฤดูกาลนะครับของไทยลีกนะครับผมนักเตะที่ได้ผลโหวตมากที่สุดนะครับผมจะเป็น Show Time ในอนาคตเออผมโหวตธีรทรไปอยากเห็นธีรทร Show Time ว่าเออลองฮะอยากได้ใครครับนักเตะเหล่านี้นะครับตามหน้าจอเนี่ยมีบุรีรัมย์อยู่ สอง สาม ตัวนะครับผมเน้นนักเตะไทยไว้ก่อนแล้วกันนะฮะนักเตะไทยก็จะมีไม่เยอะมีกี่คนเองวะเนี่ยนักเตะไทยอ่ะอ่าโหวตไปแล้วซะด้วยสิเมื่อกี้เห็นธีรทรแวบๆนะฮะธีรทรแล้วก็แล้วแต่ฮะคุณชอบใครคุณอยากให้ใครเป็น Show Time คุณก็โหวตตัวนั้นนะฮะเนาะโอเคก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะเว้ยแล้วแล้วผมจะบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าพี่โคก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับเอ่อกับการ์ดไทยกับ ไอ ดี ไทยแล้วนะถ้าแบบนี้นะเนาะนอกจากมีอีเวนต์โหวตแบบนี้แล้วเนี่ยครับผมเห็นแวบๆนะครับผมรู้สึกว่าจะมีแคมเปญถ้าดูในแอปอะถ้าดูในแอปเอ่อลุงหับเอ่อในแอปแอป Database อะคุณจะเห็นว่ามันจะมีการ์ดนักเตะของอินเดียแจกด้วยนะ รู้สึกว่าจะต้องเป็น ไอ ดี อินเดียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมเนาะแสดงว่าต่อจากนี้ไปอ่ะพี่โคเขาจะเริ่มให้ให้แบบอีเวนต์เนี่ยแยก ไอ ดี กันแล้วครับคือเหมือนวัตถุประสงค์ของการเลือกประเทศอ่ะที่เราเลือก country allegiance กันไปตอนนั้นอ่ะบางคนบินไปญี่ปุ่นเพื่อไปเล่นอีเวนต์ต่างๆนานานะครับผมถ้าแบบนี้มันก็เกิดความเหลื่อมล้ำเนาะคนเลือกไม่ตรงสัญชาติที่แท้จริงกันเยอะนะครับผมถ้าแบบนี้พี่โคต้องแก้ปัญหาตรงนี้คืออาจจะต้องให้อีเวนต์เนี่ยให้มันทัดเทียมกันนะครับไม่งั้นเนี่ยคนก็เลือกไม่ตรงสัญชาติตัวเองนะนะถ้าแบบนี้เนี่ยก็แสดงว่าให้ความสำคัญกับกับ ไอ ดี ไทยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวดูว่าในอนาคตจะมี Show Time ของใครนะจากผลโหวตเมื่อกี้นี้นะครับผมเนาะส่วนที่ผมเห็นในแอปอ่ะมันเป็นเหมือนตัวของนักเตะอินเดียนะเออแสดงว่า ไอ ดี อินเดียก็อาจจะได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวลองดูกันนะครับส่วนการ์ดใหม่วันนี้นะครับผมก็จะมี League Selection เป็นการ์ดไฮไลท์เอาแบบนี้มาขายอีกแล้วเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่มีคนเปิด League Selection แล้วอยู่ยาวนานด้วยนะเนี่ยห้าสิบวันสี่สิบเก้าวันห้าสิบวันการ์ดเขียวนะครับจากที่เราเปยไปเมื่อเช้านี้นะที่พี่โคเปยให้นะครับผมตัวที่น่าสนใจ นะครับก็จะนี่แหละครับผมคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแต่เป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม เอฟ นะใครคาดหวังเป็นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะฮะนี่เป็น แอล เอ็ม เอฟ นะครับสไตล์เป็น Creative Playmaker แต่ก็ยืน เอ เอ็ม เอฟ ได้เช่นกันนะครับผม เก้าสิบสี่ นะครับค่าพลังเริ่มต้นนะค่าพลังแบบยังไม่ได้ใส่ boost นะครับยังไม่ได้เอาลงทีมมานะอ๋อแล้วก็มี Striker Instinct นะครับผม booster มานะครับโอเคเอ็นคุนคูนะฮะคิงซิลิโคมันนะครับแล้วก็ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมมูกิเอเล่นะฮะก็มา หนึ่ง ตัวนะตัวนี้ก็เป็นการ์ดเขียวครั้งแรกของเอ่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่กลับมามีลิขสิทธิ์นะครับผมนี่เจเรมี่โดกูครับผมเมื่อก่อนผมโคตรชอบเลยฟุตบอลโลกอ่ะทีมชาติเบลเยียมมาโคตรชอบเลยนะครับโดกูเสียดายไปอยู่แมนซิตี้นะ <laughs> โอเคใครสายการ์ดเขียวก็จัดไปนะครับมีแพ็คอะไรอีกนะครับก็จะมีแพ็คของเจลีกอันนี้มีแบบแยกด้วยนะตะวันตกตะวันออกนะครับ East West ด้วยนะนะเออ East นี่ตะวันตกเอ้ยตะวันออกนะครับผม West นี่ตะวันตกเนี่ยมีแยกด้วยนะครับในนี้ก็จะมีมันเป็นการ์ดไฮไลท์หรือการ์ด Showtime อ่ะการ์ดไฮไลท์นะครับเป็นการ์ดไฮไลท์ใช้ทองเปิดนะครับยี่สิบตัวในตู้นะครับแล้ว background การ์ดนี่คือแบบว่าเป็นเหมือนแบบโอ้โหอลังการอลังการกว่าเพื่อนอีกแล้วอะทำอลังการเด่นกว่าเพื่อนอีกแล้วดีไม่มีแสงวิบวับนะครับเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับมีสองแพ็คนะครับผมอ่ามาดินี่ก็ยังอยู่นะครับผม Winter Transfer นะครับอ่าบาเยิร์นยังอยู่อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับผมแล้วก็จะบอกว่าสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับผมยังไม่มีแพ็ค epic มาให้เปิดนะครับหรือว่าอีเวนต์อื่นๆแคมเปญก็ไม่มีนะสำหรับอินเตอร์มิลานมีแค่แพ็ค full team เดี๋ยวพาไปดูแพ็ค full team แต่ให้ดูเอ่อ objective ก่อนนะครับผมแคมเปญตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าก็อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้วเนี่ยพี่โคอาจจะเห็นว่าบาเยิร์นมันยังไม่หมดนะครับผมก็ยังไม่มีอีเวนต์เพิ่มเติมของอินเตอร์มิลานนะครับผมสโมสร partner ที่หกนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยคุณจะได้รับสามร้อยทองด้วยนะอย่างที่บอกไปคลิปเมื่อเช้านี้นะครับผมสำหรับใครที่เอ่อ login นะครับผมตลอด สิบสี่ วันที่ผ่านมาสองสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้จะเป็นวันที่ สิบห้า ที่จะได้รับสามร้อยทองที่ทรงคุณค่านะครับเอาไปเปิดมาลดินี่กันต่อนะสำหรับใครที่คำนวณไว้ว่าจะเอ่อได้สามร้อยทองนี้นะครับนี่ผมได้เก้าร้อยทองพอดีเลยนะ ไอ ดี นี้นะเอาไปเปิดได้หนึ่งจุ่มนะครับแต่เสียดาย ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น full team แมนยูนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวเราไปเปิด ไอ ดี อื่นกันนะครับสำหรับมาลดินี่ก็คงยังต้องรอเอ่อล่าต่อไปนะครับโดยเฉพาะสายฟรีที่รอสามร้อยทองนี้นะครับเนี่ยไม่มีนะฮะไม่มีแคมเปญเพิ่มเติมนะครับของอินเตอร์มิลานนะครับผมจะมีเพียงแค่แพ็ค full team เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมแล้วก็ในนี้อีกครับเอ่อ eFootball Point Shop นะครับนะก็จะมีการ์ดไฮไลท์ของเอนริกมาติคยานนะครับผมหรือว่ามาขี่จักรยานนะครับหรือว่ามาติคาเลียนนะ <laughs> ห้าพัน point นะครับก็ไปแลกมาได้สำหรับสาย full team หรือไม่ต้องสาย full team ก็ได้นะครับไปแลกมาแล้วก็ไปขายทิ้งบางคนว่าเออดีกว่าให้ point หมดอายุนะครับเดี๋ยว eFootball Point หมดอายุนะครับก็ไปแลกมาเก็บไว้ได้นะครับผมสำหรับ eFootball Point นะฮะส่วนแพ็ค full team นะครับอย่างที่บอกไปนะครับก็มาตามนัดนะครับเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมของเอ่อ eFootball Championship สองพันยี่สิบห้า สโมสรสุดท้ายแล้วนะครับอินเตอร์มิลานนะครับผมโค้ชนำมาโดยซิโมเน่อินซากินะครับผมน้องชายของฟิลิปโปอินซากินะเขาเป็นพี่น้องกันเผื่อใครไม่รู้นะอันนี้ก็เอาดีด้านโค้ชกันทั้งสองพี่น้องเลยแต่รู้สึกว่าโค้ชซิโมเน่ผู้น้องเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะ Long ball counter ครับทุกคนใครลุ้นว่าเป็นสไตล์เอาไวหรือเป็นสไตล์อื่นเนี่ยพี่โคใส่มาเป็น long ball counter นะครับผมหมายความว่าพี่โคเนี่ยก็อาจจะอ่านขาดนะครับอ่านเกมได้นะครับว่าถ้าเกิดใส่มาเป็นเอาไวหรือ long ball เนี่ยนะไม่รู้ว่าจะมีคนเปิดซื้อเออไม่ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อแพ็คไปหรือเปล่าก็เลยใส่สไตล์ที่หลายคนนิยมเลือกเล่นมากที่สุดนะครับผม long ball counter quick counter possession game ตามลำดับนะฮะใส่มาเพื่อคนที่ไม่ได้อยากไม่ได้เป็นสายเอ่อ full team นะครับคนไม่ได้เป็นเอ่อแฟนปืนใหญ่เนี่ยก็อาจจะอยากได้โค้ชก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า booster สองเม็ดเนี่ย เป็น booster ที่ support กับตัวรุกกองหน้ากับปีกเป็นอย่างมากเลยครับ booster สองเม็ดจะเป็น speed กับ finishing ครับ คุณคิดดูว่าเดี๋ยวน่าจะมีกองหน้านะครับ โดยเฉพาะกองหน้าเนี่ยเพิ่มจบสกอร์เพิ่ม speed เนี่ยครับผมมีน่าจะมีหลายตัวเลยแหละที่ overall เพิ่มขึ้นถ้าเกิดใช้โค้ชซิโมเน่อินซากินั่นคือจุดขายครับผม คุณไม่อยากได้การ์ดไฮไลท์ในนี้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยการ์ดไฮไลท์มาติโนมาติเนสเนี่ยบัสโตนงบัสโตนี่บาเลล่าอะไรเงี้ยครับผมเก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะบางคนซื้อแพ็คไปปุ๊บขายพับอ่ะเออเพื่อเอา booster select booster นะครับไปอัพ booster ให้ตัว epic นะครับนี่มันก็เป็นแรงจูงใจให้คุณอยากได้โค้ชคุณอยากได้แพ็คนี้ก็คืออยากได้อินซากิครับผมเดี๋ยวคุณดูตัวอย่างแน่นอนนะฮะใครซื้ออินซากิไปนะครับบอกเพื่อนหน่อยนะครับว่ากองหน้าตัวนู้นตัวนี้เนี่ยค่าพลัง overall เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะพวกกองหน้านะกองหน้าสาย speed สายจบสกอร์นะครับผมเอโต้เพิ่มหรือเปล่าลูมินิเก้เพิ่มหรือเปล่าและปีกด้วยนะเนมงเนมาที่สายความเร็วนะครับสายจบสกอร์นะครับเดี๋ยวดูกันนะมีมีเพิ่มแน่นอนนะครับผมมันล่อตาล่อใจให้เราอยากได้เนี่ยนะ หนึ่งพันห้าร้อยทองนะเป็น long ball counter ด้วยนะทั้งสไตล์ทั้ง booster ครับผมล่อตาล่อใจให้เราอยากได้ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากได้นักเตะในนี้ก็ตามอ่ะแต่คุณไม่ต้องใจร้อนนะครับคุณดูตัวอย่างเพื่อนๆก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวใครเป็นหนูทดลองก็ซื้อไปก่อนแล้วก็มาบอกนะครับว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยค่าพลังเริ่มเอ่อค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะว่า long ball counter มันก็มีโค้ชคนอื่นอยู่เยอะนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้คิดเยอะนะครับเนี่ยนะอลองโซอะไรเงี้ยนะอลองโซ่ quick counter long ball counter เนี่ยอันนี้ก็ถ้าเกิดใครรอโค้ชแยกคงอีกพักหนึ่งนะแต่ไม่แน่นะอันนี้อินเตอร์เป็นสโมสรสุดท้ายแล้วนะ <laughs> อาจจะเอาโค้ชแยกมันชั่งใจอะตอนนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะเอาโค้ชสอง boost มาแยกขายเมื่อไหร่นะครับผมก็ผมว่าก็ต้องเป็นช่วงชั่งใจนะครับมีเสื้อขายด้วยนะเออหนึ่งร้อยบาทขาดตัวนะครับผมนี่ฮาโฮวี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทองนะครับใครอยากได้เสื้อแบบสีลุ้งแบบวินเทจนี้ก็จับจ่ายซื้อสอยไม่ได้นะครับผมส่วนโค้ชอื่นๆก็แพ็คอื่นๆก็ไม่มีเพิ่มเติมแล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะฮะสำหรับแพ็ค full team อินเตอร์มิลานนะครับก็มาตามนัดนะครับส่วน epic นะครับของอินเตอร์ที่เราคาดหวังกันไว้ยังไม่เห็นในแพ็ควันนี้หรือแพ็ควันจันทร์แพ็ควันจันทร์เป็นเดวิดเบคแฮมริวาโดแล้วก็โรนัลดินโญ่นะครับผม epic Spanish League นะครับจริงๆน่าจะน่าจะเป็นอินเตอร์แหละนะอีวันจันทร์นะเนาะเออหรืออาจจะเป็นพฤหัสหน้านะเดี๋ยวรอลุ้นอันอีกทีหนึ่งนะครับถึงแม้จะไม่มีแคมเปญมาให้เล่นเก็บกันนะครับผมแต่ว่าในอีเวนต์ พี วี พี เนี่ยก็มีอีเวนต์มาเพิ่มเติมนะครับผมเก็บห้าสิบทองก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับนี่ห้าสิบ ห้าสิบแล้วอันนี้ได้ทองปะ ยิงจุดโทษนะครับอีเวนต์ยิงจุดโทษนะครับผมผมดูของรางวัลเป็นหลักแล้วกันของรางวัลไม่มีทองฮะไม่มีทองก็อาจจะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ถ้าเกิดใครอยากจะปั๊ม match pass นะครับผมหรือว่าอยากจะปั๊มอีเวนต์ต่างๆนะครับผมของอีเวนต์แคมเปญ objective ก่อนอันเนี้ยนะฮะก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับอืมโอเคก็ประมาณนี้นะครับดูเหมือนจะเกมเปิดไวอาจจะไม่มีอะไรมากมายแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดดูตามรายละเอียดที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมีสิ่งที่น่าคิดตามนะครับโดยเฉพาะเนี่ยการ์ด Showtime ของไทยลีกนะครับเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงใครโหวตตัวไหนนะครับใครโหวตคนไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 บอมซากี้รีวิวทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปตามล่าเมาดินี่กันต่อ
To do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.